วันนี้สิบเจ็ดตุลาคมที่จริงคุณพูดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะ
ครับ
ต้นปีว่าระวังนะสิบเจ็ดตุลาจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
อืม
และอยู่ได้อีกปีกว่าด้วย
อืม
สิบเจ็ดตุลามันเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ยังไง
คือจริงๆล่าสุดที่มาแฉเนี่ยเราเคยคุยกันว่าเดือนตุลานี่แรงมากนะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราเห็นเข้าเดือนตุลามาเนี่ยโอ้โหเหตุการณ์ต่าง
เนี่ยสงครามนี่ไง
อืม
ๆที่มันเกิดขึ้นทั้งสงครามวันก่อนก็ญี่ปุ่นก็
เออ
กราด
มีประกาศสึนามิ
สึนามิ
เออ
อ่ามีเหตุการณ์กัด
น้ำท่วมอีก
น้ำคือมันมีเรื่อง
มีแต่เรื่องแปลกๆอืม
ที่ไม่ควรเกิดเนี่ยเกิดขึ้นนะครับคือเดือนนี้ต้องต้องสรุปสั้นๆก่อนว่านอกจากราหูย้ายเนี่ยมันยังมีสุริยุปราคาจันทรุปราคา
ในเดือนนี้
อืม
เกิดขึ้นในเดือนนี้สองครั้งนะครับแล้วก็สิบเจ็ดตุลาเนี่ยเป็นวันดีเดย์คือเป็นวันเปลี่ยนดวงครั้งใหญ่
ครับ
ในรอบสิบแปดเดือน
ค่ะ
อืม
อ่าราหูเนี่ยสิบแปดเดือนย้ายครั้งหนึ่งแต่ว่าจะมาอยู่ตรงจุดเนี้ยทุกๆสิบแปดปี
อ๋อ
อ่านะครับนั้นเนี่ยก็เลยวันนี้ที่ต้องมาก่อนเพราะว่าอยากจะมาแนะนำว่าเออแต่ละคนแต่ละราศีเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรนะครับหรือว่าแน่นอนใครที่เป็นสายมูสายไหว้เนี่ยเราควรจะต้องเตรียมทำบุญอย่างไรในช่วงวันที่สิบเจ็ดตุลานี้
ครับ
หรือเอาง่ายๆคิดไม่ออกบอกไม่ถูกคุณย้อนกลับไปเมื่อสิบแปดปีที่แล้ว
อืม ครับ
อ่า
ว่าชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้าง มันจะเหมือนอย่างนั้นแหละ ไอ้พวกนี้เกิดกันหรือยังสิบแปดปีที่แล้ว
เกิดแล้วครับ
เกิดแล้ว
เกิดแล้ว กี่ขวบสองขวบยังไม่มีใครขวบ
ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
จริงๆมันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างกับสิบเจ็ดตุลาการเปลี่ยนเปลี่ยนราศีครั้งนี้
คือคือจริงๆเนี่ยถ้าถ้าเอาในภาพใหญ่ก่อนนะครับในในเชิงดวงเมืองเนี่ยพอตอนนี้พระราหูอยู่ในดวงเมืองอยู่นะ
อืม
นะครับพอพระราหูออกไปเนี่ยในตำแหน่งโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นวินาศกับดวงเมือง
ครับ
นะครับราหูเป็นวินาศเนี่ยหนึ่งก็คือว่าราหูจึงเป็นเรื่องของอบายมุขนะ
อืม
เราจะสังเกตว่าตั้งแต่ราหูอยู่ในดวงเมืองมาเนี่ยอะไรที่เคยเป็นสีเทาบางทีก็เป็นสีขาว
อื
อืมอืมอืมอ่ะ
ม
อ่ะ
หวยใต้ดินจะหวยใต้ดิน
อืม
อ่า
จะขึ้นมาเป็นบนดิน
อ่าก็เราก็ซื้อในในมือถือได้อ่านะครับหรือเนี่ย
ครับ
กัญชงอะไรเนี่ยก็
อ่ากัญชาก็ขึ้นมา
อ่ามันอ่ามันมันก็ขึ้นมา
หรือแม้กระทั่งกำลังหาทางอยู่คาสิโนออนไลน์ทำไมให้มันถูกกฎหมาย
อ่านะครับแต่ว่าพอราหูไปอยู่วินาศกับดวงเมืองเนี่ยมันเหมือนกับการปราบปรามผู้มีอิทธิพลจะเริ่มเกิดขึ้น
อ่า
อ๋
ค่ะ
อ่า
ออ๋อ
พวกเจ้าพงเจ้าพ่อหรืออะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม
จะเริ่มมีปัญหาหลังจากนี้
นี่ ฝากความหวังไว้ที่คุณชาดา
อ่าอ๋อคุณอย่าโยงเดี๋ยวเดี๋ยวยาวเดี๋ยวราหูไม่จบ
<laughs> ครับ
แต่ว่าข่าวดีคือว่าราหูออกไปเนี่ยยังเหลือดวงดาวดวงหนึ่งที่สำคัญทิ้งไว้ในดวงเมืองก็คือดาวพฤหัส
ครับ อืม
ดาวพฤหัสเป็นดวงดาวที่มีแสงสว่างแล้วก็มีพลังเป็นอย่างมากนะครับซึ่งก็จะส่งผลแต่ดาวพฤหัสเนี่ยมันจะเริ่มเดินหน้าจริงเนี่ยคือเดือนมกรานะครับบางคนบอกไอ้ดาวหูออกทำไมไม่ดีขึ้นทันทีจริงๆถ้าถ้าเอาตามสถิติดวงดาวเนี่ยคือพอมกราไปแล้วเนี่ยพวกกลุ่มราศีที่ดาวพฤหัสเข้าเนี่ยพวกนี้ชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอน
อืม ครับ
อืมอืม
อืมคือแสงสว่างมันอยู่ปลายอุโมงค์นู่นมกราค่อยๆเดินทางไปก่อน
ใช่ ค่อยๆไปดังนั้นช่วงช่วงเวลาแบบนี้จะเห็นว่ามันมีความผันผวนหลายอย่างในเชิงของโลกในเชิงของเศรษฐกิจ
เออ ครับหรือภัยพิบัติ
เราจะเห็นว่าทอง ทองคำลงเงินบาทคือมันเออ
อืมอ่อนค่ะอืม
เงินบาทอ่อนค่า
มันมัน
มัน
มาก
มันแบบอ่าตั้งแต่ไป
เออ
มันมั่วไปหมดเลยอะเออ
เที่ยวมาไม่เคยไม่เคยมีเหตุการณ์
ใช่
หุ้นตกเลยยี่สิบสามจุด
แบบนี้ อ่านะครับดังนั้นเนี่ยก็ก็ต้องฝากย้ำว่าในเรื่องของการลงทุนก็ดีในเรื่องของภัยธรรมชาติก็ดีเนี่ยเดือนนี้ที่เราบอกว่าแรงเนี่ย
เออ
นี่มันเพิ่งวันที่สิบเองนะ
สิบเอง
สิบเองค่ะสิบเดือนสิบ
มันมันยังมีอีกยี่สิบเอ็ดวันน่ะดังนั้นเนี่ยก็ต้องฝากให้ระมัดระวังแล้วก็วันที่สิบเจ็ดเนี่ยเตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระในราศีคือต้องบอกว่าราหูย้ายเนี่ยมันไม่ได้เข้าสองราศีออกราศีเพียงเดียวเวลาราหูโดนดวงของเราอ่ะบางทีมันอาจจะไปทับพระจันทร์ในดวงของเรา
ครับ อืม
บางทีมันอาจจะไปทับพระอาทิตย์ไปทับลัคนาไปทับดาวพฤหัสซึ่งพวกนี้มีผลต่อดวงเราดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไรก็ตามเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ในรูปแบบที่แตกต่างกัน
อืม
อืม
บางคนอาจจะดีขึ้นแบบคือราหูเป็นดาวที่แรง
ค่ะ
ถ้ามันพลิกปุ๊บเนี่ยมันจะพลิกชีวิตคุณไปใน
ทาง
โหในทางที่แบบ
บทจะดังๆเลยอ่ะ
อืมก้าวกระโดดเลย
อ่ายิ่งยิ่งวงการเนี้ยวงการที่นั่งกันอยู่
โอ้โหอย่างเงี้ย
วงการบันเทิงเนี่ยมันคือเทาๆอยู่แล้ววงการบันเทิง
เนี่ยอ่า รอรอราหูเข้ามาเนี่ยโอ้โหชีวิตจะแบบ พลิกไป
เปรี้ยงเลย
เหรอ
อ่าไปไปในทางที่ดีแน่นอน
ก็ลองย้อนกลับไปดูถ้าสมมติวันนี้เชื่อว่าคนดูแฉอายุสี่สิบกว่าแล้วฮะ
ครับ
ย้อนกลับไปสิบแปดปีที่แล้วอะตอนเราอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตกับเราแล้วลองบวกกันไป
มันเกิดอะไรกับชีวิตเราบ้าง
แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี